สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ ทั้งน่าตื่นเต้น แล้วก็ชวนให้คิดเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิศวกรรมเซลล์แล้วก็เนื้อเยื่อมนุษย์ โดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าชีววิทยาสังเคราะห์ หรือ SynBio ค่ะ
ครับผม
โดยเฉพาะในมุมมองของความท้าทายเชิงจริยธรรม ที่วิศวกรในสายไบโอเทคต้องเจอแน่ๆ
ใช่ครับ เรื่องนี้สำคัญมากคือข้อมูลที่เราจะคุยกันเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากหลักสูตรที่เขาออกแบบมาเลยนะครับสำหรับวิศวกรโดยเฉพาะให้พร้อมรับมือกับประเด็นพวกนี้
อ๋อค่ะ
โดยเฉพาะในโรงงานผลิตที่ต้องมีมาตรฐาน GMP Good Manufacturing Practice เนี่ยแหละครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะเข้าใจเรื่องจริยธรรม กฎระเบียบ แล้วก็ปัญหาจริง ๆ ที่เจอเวลาเอา SynBio มาใช้กับเซลล์คน
ฟังดูเป็นเทคโนโลยีที่มีศักยภาพมากๆเลยนะคะ แต่ก็แหมมาพร้อมคำถามเรื่องความรับผิดชอบเยอะเลย งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ตัว SynBio เนี่ยค่ะ ในการทำงานจริง ๆ มันคืออะไรคะ
ถ้ามองแบบวิศวกรนะครับ SynBio ก็คือการเอาหลักวิศวกรรมมาใช้กับระบบชีวภาพเลย เราใช้เครื่องมืออย่าง DNA RNA หรืออย่างที่ฮิตๆกันตอนนี้ก็ CRISPR ครับ เทคโนโลยีตัดต่อยีน
อ๋อ CRISPR
ครับ เอามาออกแบบหรือสร้างระบบชีวภาพขึ้นมาใหม่ ลองนึกภาพวงจรยีน Gene Circuits เหมือนเราเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เล็กๆ ใส่เข้าไปในเซลล์ สั่งให้มันทำงานตามที่เราต้องการได้
โห น่าสนใจมากค่ะ แล้ว GMP ที่พูดถึงเมื่อกี้ทำไมถึงเป็นเรื่องที่แบบว่าสำคัญมากๆในอุตสาหกรรมนี้ล่ะคะ
คือ GMP ไม่ใช่แค่ทำตามกฎเฉยๆนะครับ มันเป็นเหมือนระบบประกันคุณภาพขั้นสูงสุดเลย โดยเฉพาะถ้าเกี่ยวกับสุขภาพคนโดยตรง GMP จะการันตี 3 เรื่องหลักๆ ครับ คือคุณภาพ ความปลอดภัย แล้วก็ประสิทธิภาพ
คุณภาพความปลอดภัยประสิทธิภาพ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นยาหรือเซลล์บำบัดที่เรากำลังพูดถึง มันคือหัวใจเลยครับ ที่ทำให้เรามั่นใจว่าของที่ผลิตออกมาเนี่ยมันดีและปลอดภัยจริง ๆ
พอเป็นเรื่องการปรับแต่งเซลล์มนุษย์เมื่อไหร่ เรื่องจริยธรรมนี่ตามมาติดๆเลยนะคะ มีหลักการอะไรที่เราต้องยึดเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ มีหลักพื้นฐานทางชีวจริยธรรมอยู่ 4 ข้อ ที่เราต้องพยายามรักษาสมดุลมันไว้ตลอดเวลา เหมือนโยนลูกบอล4ลูกเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็คือการเคารพการตัดสินใจของผู้ป่วย หรือ autonomy การทำประโยชน์สูงสุดให้ผู้ป่วย beneficence การไม่ก่อให้เกิดอันตราย หรือ non-maleficence และก็ความยุติธรรม หรือ justice ในการเข้าถึงทรัพยากร
Autonomy Beneficence Non-Maleficence Justice
ครับ ถ้าอันใดอันหนึ่งมันพลาดไปเนี่ย โครงสร้างทางจริยธรรมทั้งหมดมันก็สั่นคลอนได้เลย โดยเฉพาะกับเทคโนโลยีที่มันทรงพลังขนาดนี้
ฟังดูเป็นหลักการที่ ดูดีมากเลยนะคะ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆ การรักษาสมดุลที่ว่าเนี่ยคงไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ
ท้าทายมากครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องความปลอดภัย เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าจะไม่มีผลกระทบแปลกๆ ที่เราไม่คาดคิด จากการตัดต่อยีน หรือที่เรียกว่า off target effects
อ๋อ ค่ะ
หรือผลระยะยาวที่เรายังไม่รู้ตอนนี้ อีกเรื่องก็คือการให้ข้อมูลเพื่อขอความยินยอมหรือ informed consent เนี่ยแหละครับ การจะอธิบายเรื่องซับซ้อนมากๆ ความเสี่ยงต่างๆ ให้คนทั่วไปเข้าใจจริง ๆ มันยากมากนะครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ
แล้วก็ที่ถกกันเยอะมากๆ คือเส้นแบ่งครับ ระหว่างการรักษาหรือ therapy กับการเสริมสร้างสมรรถนะหรือ enhancement อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลย
Therapy กับ Enhancement พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมคะ
ได้ครับ อย่างเช่น ถ้าเราแก้ไของค์ประกอบทางพันธุกรรมที่ทำให้เกิดโรค อย่างโรคเลือดจางทาลัสซีเมีย อันนี้ชัดเจนว่าเป็นการรักษาหรือ therapy
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นการอัปเกรดยีนเพื่อเสริมความสามารถบางอย่าง เช่น ให้ฉลาดขึ้นมากๆ แข็งแรงกว่าคนปกติ อันนี้อาจจะเริ่มเข้าข่าย enhancement แล้ว ซึ่งมันก็เปิดประเด็นให้ถกเถียงทางจริยธรรมได้ไม่รู้จบเลย ว่าควรทำไหม แค่ไหนถึงจะพอดี
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วมีเคสจริงที่สะท้อนปัญหาพวกนี้บ้างไหมคะ
มีครับ ตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนคือ CAR T Cell Therapy ครับ ที่เป็นนวัตกรรมรักษามะเร็งที่ได้ผลดีมาก
อ๋อ เคยได้ยินค่ะ
ครับ แต่มันก็สะท้อนปัญหาจริยธรรมหลายด้านเลย ทั้งเรื่องราคาที่สูงมากมากจนคนส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงแน่ๆ ความซับซ้อนในการผลิตที่ต้องทำเฉพาะบุคคล แล้วก็ผลข้างเคียงที่อาจจะรุนแรงได้เหมือนกัน
อืม จริงด้วยค่ะ
นี่แหละครับคือตัวอย่างของการต้องชั่งน้ำหนัก ระหว่างประโยชน์ที่จะได้ ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น และก็คำถามเรื่องความยุติธรรมในการเข้าถึงการรักษาด้วย
ประเด็นเรื่องค่าใช้จ่ายกับ CART นี่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ มันสะท้อนกลับมาที่กระบวนการผลิตยังไงบ้างคะ เราจะฝังเรื่องจริยธรรมเข้าไปในโรงงานตั้งแต่แรกเลยได้ไหมคะ
ทำได้ครับ แล้วก็ควรทำด้วย เราใช้แนวคิดที่เรียกว่า ethical by design
Ethical by design
ครับ คือคิดเรื่องจริยธรรมเข้าไปตั้งแต่ตอนออกแบบกระบวนการผลิตเลย เช่น ต้องมีระบบที่ตรวจสอบย้อนกลับได้ชัดเจน หรือ traceability ว่าเซลล์หรือวัตถุดิบต่างๆ เนี่ยมาจากไหนจัดการยังไงเพื่อความปลอดภัย แล้วก็การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วย หรือผู้บริจาคเซลล์ ก็ต้องเข้มงวด ปลอดภัยสูงสุด ภายใต้มาตรฐาน GMP เนี่ยแหละครับ
แล้วใครเป็นคนคอยกำกับดูแลเรื่องพวกนี้คะ มีมาตรฐานสากลอะไรไหม
มีหน่วยงานกำกับดูแลระดับโลกอยู่ครับ อย่างเช่น FDA ในอเมริกา หรือ EMA ในยุโรป พวกนี้เปรียบเหมือนกรรมการคอยคุมกฎเรื่องความปลอดภัยประสิทธิภาพ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะอิงตามแนวทางสากลอย่าง ICH หรือ International Council for Harmonization ด้วย แล้วตัว GMP เองเนี่ยก็ถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการควบคุมเชิงจริยธรรมเหมือนกันนะครับ ผ่านระบบประกันคุณภาพ หรือ QA แล้วก็การจัดการเมื่อเกิดข้อผิดพลาด หรือ Deviation Management เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างโปร่งใสได้มาตรฐาน
มองไปข้างหน้าเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็มาเรื่อยๆ เลยนะคะ อย่างที่ได้ยินมาก็มีออร์แกนอยด์ที่เป็นเหมือนอวัยวะจำลองเล็ก
ใช่ครับ ออร์แกนอยด์หรืออวัยวะบนชิป หรือแม้กระทั่ง AI ที่เข้ามาช่วยในการออกแบบ synbio เลย
ค่ะ
ซึ่งเทคโนโลยีใหม่ๆ พวกนี้ก็จะนำมาซึ่งคำถาม และความท้าทายทางจริยธรรมในรูปแบบใหม่ๆ เพิ่มขึ้นไปอีกแน่นอนครับ ดังนั้นบทบาทของวิศวกรนี่สำคัญมาก ไม่ใช่แค่พัฒนาเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่ต้องชี้นำการใช้งานอย่างรับผิดชอบด้วย
หมายถึงต้องคิดถึงผลกระทบอื่น ๆ ด้วย
ถูกต้องครับ ต้องคิดถึงความปลอดภัยทางชีวภาพ หรือ biosafety การสื่อสารที่โปร่งใสกับสังคม แล้วก็ที่สำคัญคือต้องไม่หยุดเรียนรู้ครับ ทางด้านเทคนิค แล้วก็มิติทางจริยธรรมที่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา
สรุปได้ว่าการทำวิศวกรรมเซลล์มนุษย์ด้วย synbio นี่เป็นเรื่องที่ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างความท้าทายทางเทคนิค กับมิติทางจริยธรรมที่ลึกซึ้งมาก ๆ การสร้างนวัตกรรมอย่างมีความรับผิดชอบ โดยมีหลักการ มีกฎระเบียบที่แข็งแรงอย่าง GMP เป็นกรอบนำทางจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ
ใช่เลยครับ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงครับสำหรับเทคโนโลยีในอนาคต ที่อาจจะไปไกลถึงขั้นการแก้ไขพันธุกรรมในเซลล์สืบพันธุ์ หรือ germline editing ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะถูกส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานได้เลย
โหอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะ
ครับ สังคมเราควรจะขีดเส้นแบ่งไว้ตรงไหน ระหว่างการแทรกแซงเพื่อรักษาโรคที่อาจจะยอมรับได้ กับการปรับปรุงเสริมแต่งคุณลักษณะมนุษย์ ที่อาจจะนำไปสู่ปัญหาที่เราคาดไม่ถึง แล้วก็ใครควรจะเป็นคนตัดสินใจในเรื่องที่มันส่งผลกระทบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ อันนี้น่าคิดมากครับ